รีวิวตำแหน่งงานเป็นที่นั่นเอนจิเนียร์หรือวิศวกรซ่อมบำรุงมีหน้าที่ทำอะไรบ้างมีรายได้ดีไหมผมจะมาขออธิบายถึงวิศวกรซ่อมบำรุงแบบคร่าวๆแบบเข้าใจง่ายๆให้ทุกๆท่านได้เข้าใจกันว่าวิศวกรซ่อมบำรุงมีหน้าที่อะไรบ้างในองค์กรและมีรายได้ดีไหมแผนซ่อมบำรุงในแต่ละองค์กรก็จะมีความแตกต่างกันไปตามโครงสร้างของแต่ละองค์กรชั้นซ่อมบำรุงก็จะมีทั้งชายและหญิงซึ่งแผนซ่อมบำรุงสามารถแบ่งสายงายย่อยออกไปอีกได้หลักๆดังนี้ 1. Facility and Utility เทลมนที่นั้นหรือหน่วยงานซ่อมบำรุงทั่วไปคืองานซ่อมสร้างหรืองานก่อสร้างงานไฟฟ้างานระบบน้ําและงานทั่วๆไปซึ่งในส่วนงานของ Facility and Utility เช่นงานซ่อมสร้างหรืองานก่อสร้างงานไฟฟ้างานระบบน้ําและงานทั่วๆไป สองแมชชีนเมนเทนแนนหรือหน่วยงานซ่อมบำรุงเครื่องจักรคือต้นทําการดูแลรักษาและซ่อมบำรุงเครื่องจักรทั้งหมดในองค์กรซึ่งสามารถแบ่งออกหลกัหลกๆได้สส่วนคือเมคานิคอแมชชีนเมนเทนแนนหรือหน่วยงานซ่อมบำรุงเครื่องจักรที่ดูแลระบบของเครื่องกลและอิเล็กทริคอแมชชีนเมนเทนแนนหรือหน่วยงานซ่อมบำรุงเครื่องจักรที่ดูแลระบบของไฟฟ้ารวมไปถึงระบบ PLC ซอฟต์แวร์โปรแกรมและอื่นๆ 3. d มไดแอนทูลิ่งเมนเทนแนนหรือหน่วยงานซ่อมบำรุงแม่พิมพ์และอุปกรณ์ต่างๆเช่นจิ G ๊กฟิชเจอร์เป็นต้น 4. หรืออินโฟเมชันเทคโนโลยีหรือหน่วยงานซ่อมบำรุงที่เกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ระบบเน็ตเวิร์กอีเมลและอินเทอร์เน็ต s ้า r e m a i n t e n a n c e หรือหน่วยงานที่มีวไว้ดูแลเกี่ยวกับชิ้นส่วนต่างๆสเปรพาร์ต are, และอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการซ่อมบำรุงทั้งหมดบางที่อาจจะแยก s โต re ตามแผนกแต่บางที่ก็ไม่ได้แยกรวมทั้งหมดไว้ที่เดียวกันหน้าที่หลักๆของวิศวกรซ่อมบำรุงหรือ m a i n t e n a n c e Engineer หน้าที่โดยวรวมๆก็จะเหมือนกันคล้าย